เปิดเรื่องมาตอนที่1พระเอกก็กำลังเล่นเกมจีบหนุ่มอยู่นั่นเอง พระเอกนี้ก็เล่นเกมไปบ่นไปละครับนางเอกก็มันยาจริงๆเกมนี้บั่นทอนจิตใจจังเพลียจังเว้ยทำไมต้องใช้วันหยุดที่ล้ำค่าน่ะมาทำให้เจ้าชายพวกนี้นี่ชอบด้วยวะ ระหว่างที่เล่นอยู่นั้นแชทก็ดังขึ้นมานะครับน้องสาวของพระเอกถ่ายรูปมาอวดละที่หนีไปเที่ยวต่างประเทศคือน้องสาวก็ยัดเยียดให้พระเอกนั้นเล่นเกมแทนเพราะอยากฟังเสียงพิเศษที่ปลดล็อกได้จากการเคลียร์เกม แต่ขี้เกียจเล่นละให้พระเอกเล่นแทน ขู่ไปว่าจะแบล็กเมล์พระเอกถ้าไม่เล่นเกมให้ ในเกมก็มีนางเอกเจ้าชายและก็มีนางร้ายด้วยละครับเป็นเกมที่ต่อสู้ในดันเจียนต่อสู้รบด้วยเรือเกาะ แล้วก็เป็นสงครามหุ่นยนต์ละครับแต่พวกตัวประกอบเจ้าชายก็แพ้บ่อยเกินอ่ะ จนพระเอกนี่เครียดจัดมากเลยไปเติมเกมซื้อลูกชิออนเรือรบราคา 1,320 เยนนี่ละแสดงพลังของมนุษย์เงินเดือนออกมาเรื่องนี้ก็มีเจ้าชายอยู่5คนหลงรักโอลิเวียที่เป็นนางเอกอยู่เพียงคนเดียวก็คือ1นางเอกกับ5เจ้าชายนะครับฮาเร็มผู้ชาย แถมในเกมนะครับก็มีพวกสาวๆที่มีชู้รักพาไปไหนมาไหนตามอำเภอใจไปด้วยฟูก็เครียดจัดเลยเกลียดสุดๆในโลกใบนี้นี่พระเอกได้กล่าวไว้พระเอกก็เล่นเกมจีบหนุ่มติดต่อกันหลายวันไม่หยุดพักเลยหลายวันจนเคลียร์เกมได้แล้วครับจบอย่าง happy ending โอลิเวียนางเอกของเราก็แต่งงานกับเจ้าชายทั้ง5คนเคลียร์เกมจบพระเอกก็หิวมากเลยจะลงไปหาอะไรกินล่ะครับแต่ระหว่างที่ลงบันไดอยู่นั่นเองก็ตกลงมาตายเรียบร้อย ขอเสริมจากนิยายก่อนนะครับคือพระเอกก็เหมือนจะแฉความลับของน้องสาวส่งข้อความให้แม่ละครับแก้แค้นคืนที่โดนยัดเยียดให้เล่นเกมประหลาดพวกนี้ ก่อนจะตกบันไดมาตายละครับตัดภาพไปตายแล้วก็ไปต่างโลกละครับตามสไตล์อนิเมะต่างโลกพ่อกับแม่พระเอกก็มาบ่นพระเอกที่หนีออกมาเล่นยิ่งเป็นวันที่คุณหญิงมาที่บ้านด้วยคุณหญิงโซล่าก็บอกพ่อพระเอกว่าบัสกัสตระกูลบันฟาสนี่อยู่ได้เพราะใคร ก็เพราะโซล่าพ่อของพระเอกต่อไปโซล่าก็ทวงบุญคุณใหญ่เลยทั้งการที่เจ้าของที่ดินบ้านนอกอย่างแกน่ะได้ไปบัตรตัวในฐานะบารอนได้ก็เพราะแต่งงานกับฉันค่ะจงอย่าลืมเรื่องนั้นซะละ พ่อกับแม่ของพระเอกก็ก้มหน้าให้เธอเล็กน้อยเพิ่มเติมให้เล็กน้อยนะครับโซล่าอาศัยอยู่ที่เมืองหลวงกับลูกชายลูกสาวของเธอและก็มีชู้รักอยู่อีกหนึ่งคนนานๆทีนะครับจะมาอาณาเขตที่บ้านบารอนตัดภาพไปพระเอกก็มาอยู่ในห้องเก็บของกับพี่ชายพระเอกก็ได้ข้อมูลจากพี่ชายว่าพวกเขาน่ะเป็นลูกเมียน้อยโซล่าน่ะเป็นเมียหลวงพี่ชายก็บอกพระเอกให้ตั้งใจเรียนตั้งแต่วันนี้ถ้าเข้าโรงเรียนไปแล้วน่ะเดี๋ยวจะหาคู่แต่งงานไม่ได้นะโลกใบนี้น่ะมันไม่มีจุดยืนของลูกผู้ชายเอาซะเลยโลกที่ผู้หญิงเป็นใหญ่พระเอกก็ช็อกชิบหายแล้วกูได้เข้ามาในโลกของเกมจีบหนุ่มเกมที่กูเกลียดแสนเกลียด เข้าทำนองคองธรรมเกลียดอะไร มักได้อย่างนั้นขอเกลียดเธอแล้วกันฉันคงได้คบกับเธอโนมิเตอร์ก็มาเว้ย ตัดภาพมาก็ผ่านไป 10 ปีไวเหมือนโกหกพระเอกก็น่าจะอายุได้ 15 ปีแล้วครับลีออนโฟบันฟาสตัวประกอบ A ผู้แสนธรรมดา ในเกมก็ไม่มีตระกูลนี้โผล่มาเลยพระเอกก็เคยคิดว่าจะใช้ความรู้ที่ได้มาน่ะมาทำให้ตัวเองโดดเด่นขึ้น แต่คิดไปคิดมาก็ใช้ชีวิตตัวประกอบ A แบบนี้ก็สุขสบายดีเหมือนกันทำไร่ทำนาไปล่ะ แต่ความสงบสุขของพระเอกก็จบลง โซด้าได้มาเสนอคู่ดูตัวให้พระเอก ให้พระเอกได้แต่งงานกับป้าแก่ๆอายุ 50 ปี ซึ่งก็แต่งงานมาแล้ว 7 ครั้ง ยิ่งกว่านั้นสามีทุกคนของเธอก็ตายในสงคราม นี่มันหวังเงินบำนาญชัดๆเลย พระเอกก็ไม่ยอมจะไปหาคู่แต่งงานในโรงเรียนเอา แต่บ้านของพระเอกก็ไม่ค่อยมีเงินละครับ แล้วพระเอกก็เป็นลูกชายคนที่ 3 พี่สาวคนโตกับพี่ชายคนรองก็เข้าโรงเรียนไปแล้ว เงินตอนนี้ก็ไม่ค่อยมี พ่อของพระเอกก็ไม่มีเงินส่งพระเอกเข้าโรงเรียนแล้ว พระเอกก็บอกไปว่าแค่มีเงินก็พอใช่ไหม พระเอกก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไปตามล่าหาไอเทมในตำนาน ตัดภาพไปละครับ พระเอกก็ยืมเรือบินขนาดเล็กของพ่อ เพื่อออกสำรวจ ตามหาไอเทมในตำนานที่พระเอกเคยเติมเงินซื้อในเกม ซึ่งมันก็เป็นของที่นางเอกจะได้รับมาครอบครอง หลังจากที่เข้าโรงเรียนไปแล้วล่ะครับ ซึ่งพระเอกก็คำนวณแล้วว่าตัวเองนั้นอยู่ในรุ่นเดียวกันกับนางเอก ดังนั้นไอ้นั่นน่ะจะต้องยังมีอยู่อย่างแน่นอน ยังไม่มีใครค้นพบเจอมัน พระเอกเจอ monster ก็สอยมันร่วงด้วยปืนเวทมนต์ที่ยืมมาจากพ่อ จนในที่สุดแล้วพระเอกก็มาถึงจุดเคลื่อนย้าย แต่ระหว่างที่กำลังวาร์ปอยู่นั่นเองเรือบินของพระเอกก็ทนแรงพายุไม่ไหว พังลงไป แล้วพระเอกก็โดนดูดเข้าไปในเกาะลอยฟ้าแห่งหนึ่ง เรือพระเอกพังไปแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่อาวุธกับกระสุนเวท พระเอกก็เดินเข้าไปในอาคารที่เคยเล่นในเกม จัดการหุ่นยนต์รักษาการ และเดินตามทางที่อยู่ในความทรงจำเข้าไปพบกับโครงกระดูกของเจ้าหน้าที่ที่ตายไปแล้ว พระเอกก็เอาบัตรประจำตัวของเจ้าหน้าที่มา เปิดห้องต่างๆ เข้าไปหาไอเทมต่อไป ก็ใช้ความสามารถของบัตรนี้ละครับ จนเข้าไปถึงยานอวกาศยุคเก่า ซึ่งก็เป็นที่ที่ลุคชิออนอยู่นั่นเอง พอเข้าไปถึงห้องควบคุมแล้วละครับ ก็เจอกับหุ่นยนต์ที่อยู่ที่นั่น มันก็พยายามกำจัดพระเอกออกไป เพราะเป็นผู้บุกรุก พระเอกก็พยายามต่อสู้ ใช้ทั้งกระสุนเวท ทั้งระเบิดเวทมนต์ แต่เจ้าหุ่นนี่ก็โหดมากแล้วครับ ไม่เป็นอะไรเลย พร้อมทั้งกางบาเรียเวทมนต์ได้อีก พระเอกก็บอกไปว่านี่มันขี้โกงนี่หว่า มันก็ตอบไปว่าขอบคุณมากครับกำลังเรียนรู้ว่าการโดนว่าขี้โกงนี้ในการต่อสู้คือคำชม มันกางบาเรียเวทมนต์ได้พระเอกก็ใช้ระเบิดอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นระเบิดธรรมดาที่ไม่ใช่ระเบิดเวทมนต์ก็โดนหุ่นยนต์เข้าไปจังๆละครับ แต่พระเอกก็โดนหุ่นยนต์นี้จับตัวได้ล่ะ มันก็ตกใจที่พระเอกใช้อาวุธที่ไม่ใช่เวทมนต์ทั้งที่พวกมนุษย์ยุคใหม่นั้นยึดติดกับเวทมนต์หุ่นยนต์ก็ถามไปว่าปีนี้พศอะไร พระเอกก็บอกไปว่าปฏิทินสุริยคติน่ะของแบบนั้นน่ะไม่รู้หรอกหุ่นยนต์ก็ทรมานพระเอก มันได้รู้คำตอบแล้วว่ามนุษย์ยุคเก่าน่ะได้ล่มสลายไปแล้ว และถูกแทนที่ด้วยมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่ครอบครองพลังที่เรียกว่าเวทมนต์มันก็บอกต่อไปว่า แต่ภารกิจของพวกเรานั้นก็ยังไม่จบ สิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือ การกำจัดพวกคุณออกไป พวกคุณที่เป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ มันก็จะฆ่าพระเอกละครับพระเอกก็ใช้ดาบพุ่งเข้าไปในดวงตาของหุ่นยนต์ทำให้หุ่นยนต์ตัวนั้นพังลงไปแต่มันก็ไม่หายไปไหนหรอกครับตัวจริงของมันก็คือ AI ของยานลำนี้นั่นเองพระเอกก็สภาพล่อแร่มากตอนนี้พระเอกก็เดินเข้าไปประทับตายืนยันเพื่อเป็นเจ้าของยานลำนี้ AI ก็สแกนพระเอกและอนุมัติให้พระเอกเป็น master มันค้นพบว่าพระเอกนั้นเป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่แต่ก็มีลักษณะของมนุษย์สายพันธุ์เก่าอยู่ด้วยพระเอกก็ตั้งชื่อให้มันว่าลุกซิออนตามชื่อในเกมละครับระหว่างนี้พระเอกก็บ่นเรื่องเกมเฮงซวยกับเจ้าลุกชิออนละครับบ่นต่างๆนานาหลายเรื่องเลยทีเดียวก่อนที่พระเอกนั้นจะหมดสติไป ตัดภาพไปที่ครอบครัวของพระเอกโซล่าก็มาที่บ้านโซล่าก็บอกไปว่าออกผจญภัยไปตั้ง3 เดือนนี้ไม่ได้ยินข่าวคราวมาเลยคงจะตายไปแล้วมั้งหรือไม่ก็หนีไปแล้วแต่พ่อของพระเอกก็เชื่อมั่นในตัวของพระเอกแต่แล้วระหว่างนั้นเองพระเอกก็ขับยานบินมาที่บ้านพร้อมกับสมบัติกองโตใหญ่มโหฬาร แล้วไอ้ลูกกลมๆที่อยู่ข้างๆลอยอยู่ข้างพระเอกนั้นก็คือเจ้าลูกชิออนนั่นเองโซล่าก็โกรธแค้นมากดูจากสีตาแล้วนะพระเอกก็ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์นี่มันตัวร้ายชัดๆละครับ ตัดภาพไปแล้วครับพระเอกตัวประกอบ A ก็ได้เข้าโรงเรียนตามที่หวังเอาไว้พร้อมก็เข้าเรียนรุ่นเดียวกันกับพวกเจ้าชายทั้ง5คนตัวร้ายลูกสาวของดยุคคนที่จะมีบทสำคัญต่อๆไปและสุดท้ายก็คือนางเอกโอลิเวียของเรานั่นเองจบตอนที่1เปิดเรื่องมาตอนที่2นะครับก็ย้อนความนิดหน่อยพระเอกกำลังใช้ชีวิตอยู่บนเกาะของตัวเองอย่างมีความสุขคือก็มีความสุขมากเลยที่ได้เห็นสีหน้าอันโกรธแค้นของโซล่าตอนนี้พระเอกก็ได้เป็นอัศวินแล้วเกาะนี้ก็ได้มาระหว่างทางที่กลับบ้านนะครับลูกชิออนก็มารายงานว่าในอนาคตน่ะจะสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยว ตอนนี้กำลังสร้างออนเซ็นอยู่จากสินแร่ที่ได้มาจากเกาะนี้ตัดภาพไปที่บ้านของพระเอกพ่อของพระเอกก็บอกว่าเขาน่ะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นบารอนแล้วพระเอกก็งงล่ะทำไมเป็นแบบนี้พ่อของพระเอกก็บอกว่าคงเพราะผลงานจากการบุกเบิกดันเจียนแล้วก็ค้นพบเกาะลอยฟ้าใหม่ด้วยพ่อก็บอกอีกว่าต้องหาคู่แต่งงานระดับสูงในโรงเรียนแล้วยกตัวอย่างก็แบบโซล่าไง พระเอกช็อกไม่เอาเว้ย อุตส่าห์เลือกเอาเกาะธรรมดาที่ไม่ใหญ่เท่าระดับบารอนแล้วทำไมเป็นแบบนี้พระเอกกูรับไม่ได้ ตัดภาพไปที่โรงเรียนแล้วครับสภาพผู้ชายทุกคนนี้ดูค่อนข้างจะท้อแท้ในชีวิตแล้วครับพระเอกก็อยากกลับบ้านชิบหายเลยตอนนี้แต่ก็ยกเว้นล่ะพวกแก๊งเจ้าชาย5คนคือดูสดใสเปล่งประกายมากเลยไอ้พวกนี้แม้จะผ่านไป10 ปีพระเอกก็หงุดหงิดพวกนี้มันเหมือนเดิมทำไมมันดูต่างจากกูจังวะไอ้พวกนี้ ตัดภาพไปหลังปฐมนิเทศเสร็จแล้วพระเอกก็ไปเจอชายหญิงคู่หนึ่งฝ่ายหญิงนั้นตบหน้าฝ่ายชายอยู่ปรากฏว่าเจ้าชายโดนผู้หญิงคนหนึ่งตบเข้าให้ทั้งสองก็พูดคุยกันอยู่เจ้าชายก็ถูกใจเธอมากบอกไปว่าเธอนั้นดูแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆที่เขาเคยเจอพระเอกก็สงสัยอีเวนต์นี้น่ะมันอยู่ในเกมแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดน่ะเธอคนนี้เนี่ยไม่ใช่นางเอกนี่หว่า กลับมาที่ห้องพระเอกก็นั่งคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ลูกชีออนก็เข้ามารายงานในการสำรวจเมืองว่าเทคโนโลยีของลูกชีออนนั้นล้ำหน้ากว่ามากเลยจนเทียบไม่ติดเลยส่วนวิทยาการเวทมนต์ของโลกนี้ก็กำลังสำรวจอยู่พระเอกก็บอกไปว่ามีส่วนที่น่าสนใจอยู่สินะปากไม่ตรงกับใจเอาซะเลยเจ้าซึเนเระลูกชีออนก็บอกไปว่าซึเนเระนั่นเหรออยากให้ฉันมีบทเป็นผู้หญิงเหรอแต่ฉันน่ะไม่มีเพศหรอกนะคงตอบสนองความต้องการของ master ไม่ได้หรอก ผมก็ชอบมากเลยครับชอบตอนที่สองคนนี้มันเถียงกันคือก็จิกกัดกันเบาๆตลอดเลยจริงในนิยายนี้คือประชดประชันกันทุกโอกาสบางทีอ่านไปก็ขำไปแล้วครับ ตัดภาพไปแล้วครับพระเอกก็มาหาเพื่อนระดับเดียวกัน2คนกำลังคุยกันเกี่ยวกับการจัดงานเลี้ยงน้ำชาอยู่เพื่อเอาใจสาวๆคือสองคนนี้ผมก็จะเรียกว่าตัวประกอบ B กับตัวประกอบ C แล้วกันนะครับคือผมชอบบางครั้งก็บอกว่าพระเอกเป็นตัวประกอบ A ไอ้แว่นนี้ผมก็ให้เป็น B ส่วนไอ้นี่ก็ C แล้วกัน ไปกันต่อเลยแล้วกันสาวๆก็กรี๊ดกร๊าดกันแล้วครับตอนนี้คือเกาะแกะเจ้าชายอยู่ตลอดเลยจนไอ้ตัวประกอบ A B C ก็บ่นอยู่อย่างอิจฉาละครับแองจี้ลูกสาวโดยุก็เข้ามาออกอาการหึงหวงนิดหน่อยละครับที่เจ้าชายมีสาวๆมาเกาะแกะเยอะเกินไป เธอชื่อแองเจลิก้าละครับแต่ผมจะเรียกแองจี้ไปเลยแล้วกันเอาสั้นๆ2พยางค์เจ้าชายก็บอกแองจี้ไปว่าแองจี้อย่ามาบังคับกันสิที่นี่โรงเรียนนะแองจี้ก็พูดว่าฉันทราบดีค่ะแต่ว่ารอบข้างเจ้าชายน่ะมันน่ารำคาญนิดหน่อย และสาวที่เคยตบหน้าเจ้าชายก็โผล่มานะครับเธอก็คือมารีเจ้าชายก็เข้าไปหาเธอเชิญเธอไปงานเลี้ยงไม่สนใจแองจี้ที่เป็นคู่มั่นที่ยืนหัวโดอยู่เลยสาวนางร้ายแองจี้ก็โวยวายสิครับแต่เจ้าชายก็บอกไปว่าอย่ามายุ่มย่ามนะถึงจะเป็นคู่มั่นแต่ที่นี่น่ะอยู่ในฐานะนักเรียนพระเอกก็คิดว่าในเกมน่ะก็มีอีเวนต์แบบนี้ด้วยที่เจ้าชายน่ะมาปกป้องนางเอกแต่ยายมารีนี่เนี่ยมันมาจากไสวะมันไม่ใช่นางเอก ตัดภาพไปที่ห้องเรียนนะครับอาจารย์ก็กำลังสอนเกี่ยวกับการจัดงานเลี้ยงน้ำชาอยู่ต้องใช้นู่นนั่นนี่คำพูดต่างๆนานาท่าทางกริยาอยู่ต้องทำแบบนั้นแบบนี้อยู่เรื่องเยอะเรื่องมากเอาจริงๆพระเอกก็ดูสีหน้าเบื่อหน่ายมากกูมันทำอะไรที่นี่วะเนี่ยอาจารย์เห็นพระเอกไม่สนใจเลยก็ได้พูดไปว่ามาสเตอร์ดีออน อยากขอให้มาสัมผัสประสบการณ์จริงสักหน่อยดีไหมครับเชิญด้านหน้าเลยครับพระเอกก็ดูเบื่อหน่ายหน้าตายพูดไปว่าว้าวน่าสนุกดีจังเลยนะครับแต่ในใจก็คิดไปว่างานเลี้ยงน้ำชาอะไรกันก็แค่อีเวนต์เอาใจสาวๆตัดภาพไปพระเอกก็ร้องไห้น้ำตาแตกอาจารย์เข้าใจหรือยังล่ะครับอาจารย์ถามพระเอกก็ตอบไปว่าครับผมละอายใจกับความโง่เขลาของตัวเองจริงๆครับสักวันหนึ่งน่ะผมจะจัดงานเลี้ยงน้ำชาที่สมบูรณ์แบบอย่างอาจารย์ให้ได้เลยครับอาจารย์ก็บอกไปว่าไม่หรอกฉันเองก็ฝึกฝนอยู่เหมือนกันจะมาเดินไปบนเส้นทางวิถีแห่งชาด้วยกันไหมครับ พระเอกก็ซึ้งเป็นปลื้มไปเลยโดนจับไปปรับทัศนคติแป๊บเดียวทำไมกลายเป็นแบบนี้วะตัวประกอบ BC ได้แต่คิดละครับ ตัดภาพไปพระเอกก็จัดงานเลี้ยงน้ำชา และได้เชิญลูกสาวคนรองของตระกูลบารอนมาเลือกเอาคนที่ระดับเดียวกันนะมั้งครับ แต่เธอก็ไม่ได้มาคนเดียวหรอก เธอเอายายอ้วนกับยายเหยินที่เป็นเพื่อนสนิทเธอมาด้วย พร้อมชูรักอีกหนึ่งคนเอาเข้าไป เธอก็แวะมานิดหน่อยละครับ ก่อนจะไปงานเลี้ยงของพวกเจ้าชายพระเอกก็ต้องบริการพวกสาวทั้ง3คนนี้ ใช้บริการนู่นนั่นนี่เหมือนกับคนใช้ไปเลย ไม่ขอบคุณแถมยังบ่นยับเลย ดูสีหน้าพระเอกก็น่าจะบอกอารมณ์ทุกอย่างแล้ว ผมได้แต่คิดในใจว่าไอ้พวกผู้หญิงน่ะ มันเป็นแบบนี้หรือปะ กินเสร็จนะครับ พวกเธอก็จะไป พร้อมทิ้งท้ายก่อนไปว่า ขอบใจนะค่าเวลาได้ดีพอตัวเลย ไปก่อนนะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ขนมแพงๆก่อนนี้นี่ ผู้หญิงจะไม่ประทับใจเอานะ พระเอกก็ได้แต่คิดในใจอาจารย์ดูท่าแล้ววิธีแห่งน้ำชาน่ะ จะยังอยู่สูงเกินไป แต่แล้วระหว่างนั้นนะครับ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งละครับกำลังถูกกลั่นแกล้งอยู่ ด้วยกลุ่มผู้หญิงหลายคนเลยทีเดียว เด็กคนนี้ก็มีชื่อว่าโอลิเวียนางเอกของเกมจีบหนุ่มนั่นเอง เธอเป็นสามัญชนที่ได้เรียนที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นกรณีพิเศษ ก็เลยทำให้ลูกสาวคุณนางต่างๆนะครับเหยียดหยามเธอพระเอกก็สงสารเลยชวนมาดื่มน้ำชาด้วยกันโอลิเวียก็ชอบมากละครับที่เพิ่งเคยได้กินของอร่อยอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกน่ารักซะไม่มีล่ะ พระเอกก็คิดในใจดีกว่าผู้หญิง3คนนั้นเป็นไหนๆโอลิเวียดื่มน้ำชาก็อร่อยมากตาเป็นประกายเลยพระเอกก็คิดอีกว่าอะไรกันเป็นเด็กดีสุดๆไปเลยไม่ใช่หรือไงใครกันนะไอ้โง่คนไหนกันที่บอกว่าเธอน่ะมันมารยาผมก็อยากบอกว่าก็เองไงตอนที่เล่นเกมที่โลกเก่าน่ะเล่นไปบ่นไปด่าเธอไปว่ามารยาหญิงร้านเล่มเกียร์นะมั้ง พระเอกก็ถามเธอเรื่องที่เธอโดนกลั่นแกล้งโอลิเวียก็บอกไปว่าไม่ว่าฉันจะทำอะไรก็ไม่ราบรื่นสักอย่างสามัญชนอย่างฉันน่ะมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้จะดีหรือเปล่าคะโอลิเวียก็อยากเรียนเวทมนต์ให้มากกว่านี้แต่เธอก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ธรรมเนียมที่ควรปฏิบัติในโรงเรียนแห่งนี้เลยพูดไปก็จะร้องไห้ไปพระเอกก็ต้องรีบปลอบเธอบอกไปว่ารู้จักคนที่พอจะช่วยได้ในเรื่องนี้เธอก็ดีใจมากที่พระเอกจะช่วยออร่าสดใสเปล่งประกายเหลือเกินละครับ ไอ้พระเอกมึงอ่ะไม่ต้องหาผู้หญิงมาแต่งงานแล้วล่ะเอาคนนี้แต่งเข้าบ้านกลับไปอยู่บ้านมึงเลยตัดภาพไปนะครับพระเอกก็พาโอลิเวียมาหาพี่สาวคนโตของเขาพี่สาวที่ชอบไถเงินน้องชายตัวเองพี่สาวคนนี้ก็แนะนำให้โอลิเวียนั้นไปทักทายผู้หญิงที่มีอิทธิพลมากที่สุดในห้องและก็เอาของฝากไปด้วยโดยต้องเป็นขนมจากร้านชื่อดัง โอลิเวียก็ช็อกละครับของแพงชิบหายเลยงานนี้คุณพี่สาวก็บอกไปว่าให้หมอนี่ซื้อให้ก็ได้นี่พระเอกก็โมโหทำไมเธอน่ะถึงได้พูดเองเออเองแบบนี้แต่พอดูสีหน้าโอลิเวียแล้วพระเอกก็เปลี่ยนใจจะจ่ายให้เธอเองโอลิเวียก็บอกไปว่าจะคืนให้อย่างแน่นอนค่ะตัดภาพไปละครับโอลิเวียก็มาหาแองจี้พร้อมขนมเป็นของฝากแองจี้ก็บอกไปว่าไม่รู้หรอกนะว่าใครบอกมาแต่ขอชมที่มาทักทายกันถ้าเข้าใจสถานะของตัวเองแล้วหลบอยู่ในมุมเงียบๆฉันจะไม่ถือสาโอลิเวียก็ได้ถามไปว่าหมายความว่าให้ฉันอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ได้ใช่ไหมคะแองจี้ก็ให้พวกผู้ติดตามคนอื่นน่ะออกไปนอกห้องก่อนเพื่อคุยกับโอลิเวียแค่2คนแองจี้ก็บอกไปว่าถ้านั่งเงียบๆและพยักหน้าอยู่ตรงนั้นเท่านั้นก็จบเรื่องทั้งหมดไปแล้วพอเธอถามขึ้นมามันทำให้เรื่องยุ่งยากขึ้นมาอีกโอลิเวียงงสงสัยมากแองจี้ก็อธิบายให้ไม่ใช่ว่าฉันอนุญาตหรือไม่อนุญาตอะไรทั้งนั้นฉันไม่คิดจะไปไล่เธอออกจากที่นี่ไม่ว่างขนาดนั้นสักหน่อยแล้วฉันก็เกลียดการทำชั้นต่ำแบบนั้นด้วย โอลิเวียก็เลยขอโทษไปแองจี้ก็พอใจมากกับท่าทีของโอลิเวียก็เลยถามไปว่าใครกันที่เป็นคนแนะนำเรื่องนี้ให้เธอโอลิเวียก็บอกไปว่าเป็นพระเอกลีออนนั่นเองแองจี้ก็พอจะรู้จักนะครับเพราะว่าพระเอกเป็นคนเดียวในโรงเรียนที่ออกผจญภัยจนสามารถคว้าตำแหน่งบารอนมาได้ด้วยความสามารถของตัวเองโอลิเวียก็ดีใจมากแล้วครับที่แองจี้ชมพระเอกแต่แองจี้ก็เตือนไปว่ายิ่งมีความสามารถมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะถูกใช้ประโยชน์มากเท่านั้น ตัดภาพไปแล้วครับพระเอกก็เจ็บใจที่เจ้าเพื่อนตัวประกอบ BC นั้นโดดเรียนคาบนี้คาบการสำรวจ dungeon ทำให้พระเอกจับคู่กับโอลิเวียแค่2คนและดูท่าทางนะคนอื่นน่ะอยากให้พระเอกนั้นออกสำรวจไปก่อนให้พระเอกนั้นจัดการจุดที่อันตรายให้ก่อนประมาณว่าใช้เป็นโล่ป้องกันกลุ่มตัวเองละครับดูท่าทางใจดีกับพระเอกซะเหลือเกิน อาจารย์ก็มาอธิบายว่าจากนี้ไปจะให้นำเวทมนต์และการต่อสู้ที่ได้เรียนมาทั้งหมดมาใช้ในการต่อสู้จริงและให้ลงไปในชั้นที่3แล้วเก็บสินแร่ออกมาแล้วคอยระวัง monster ด้วยนะและเวลาลุย dungeon ก็มาถึงแล้วครับแต่ขณะนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงแองจี้ตวาดมารีแองจี้ก็ไม่พอใจมากที่มารีนั้นมาเกาะแกะเจ้าชายบอกว่าให้หัดเจียมตัวซะบ้าง แต่เจ้าชายก็มาปกป้องมารีแล้วครับมารีก็เข้าไปเกาะแขนเจ้าชายเปิดใช้งานมารยาหญิงล้านเล่มเกวียนทุกคนในห้องก็ซุบซิบนินทามารีแล้วครับพระเอกก็สงสัยเลยถามโอลิเวียไปว่าพอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับมารีหรือเปล่าโอลิเวียก็บอกไปว่าได้ยินว่ามาจากตระกูลไว้เขาที่ยากจนพักนี้น่ะถูกกลั่นแกล้งมากกว่าฉันอีกนะคะเสียงผู้หญิงในห้องก็ซุบซิบนินทามารีกันยกใหญ่เจ้าชายก็ตวาดออกไปพอได้แล้วไอ้ลูกพวกสมุนหน้าหล่อของเจ้าชายก็ออกมาปกป้องมารีเหมือนกันพวกเจ้าชาย5คนนะครับก็ปกป้องมารีพามารีเดินออกไปโดยที่ทิ้งแองจี้เอาไว้ แองจี้กูกลายเป็นหมาหัวเน่าเลยโลกนี้นี่ผู้หญิงเป็นใหญ่แต่ว่าก็มีข้อยกเว้นที่5คนนี้สินะพระเอกก็ได้แต่คิดละครับตัดภาพไปพระเอกกับโอลิเวียก็ออกสำรวจ2คนอันที่จริงก็คือถูกให้นำทางสำรวจ dungeon ไปก่อนโอลิเวียก็ดีใจมากที่ได้สินแร่มาคิดว่าวันนี้น่ะเก็บได้พอที่จะคืนเงินค่าขนมให้พระเอกแล้วพอขุดสินแร่ได้หมดทั้งคู่ก็เดินสำรวจต่อไปละครับแต่แล้วพระเอกก็คิดในใจว่าจะปล่อยให้ตัวเองนั้นสนิทสนมกับโอลิเวียไปมากกว่านี้ไม่ได้เธอมีชะตากรรมที่ต้องติดแจกับพวกเจ้าชายทั้งคู่เดินมาจนถึงห้องโถงใหญ่ก็ได้เจอกับ monster มดยักษ์หลายตัวเลยทีเดียวพระเอกก็โชว์ skill ลุยเดี่ยวจัดการพวกมันได้ทั้งหมดแต่ระหว่างที่ประมาทอยู่ละครับก็มี monster เข้ามาจู่โจมโอลิเวียพระเอกก็เข้าไปขวางเอาไว้แต่ทำให้แขนของตัวเองนั้นโดนกัดพระเอกก็ใช้โอกาสนั้นแทงมันจนตายละครับแต่พระเอกก็ได้บาดแผลที่แขนมาเต็มๆโชคร้ายเข้าไปอีกเมื่อมี monster โผล่มาเป็นฝูงเลยแต่ก็ดีหน่อยละครับพวกเจ้าชายโผล่มาแล้วมาทั้ง5คนเลยพร้อมมารีพระเอกก็รู้สึกเจ็บใจทำเป็นเก๊กหล่อนะพวกเองหน้าไม่อาย ไอ้พวกหัวแดงหัวฟ้าหัวเขียวหัวม่วงลูกสมุนเจ้าชายก็เข้าไปจัดการ monster จนเกือบหมดแต่ก็เหลือตัวหนึ่งละครับพุ่งเข้ามาหาเจ้าชายกับมารีเจ้าชายก็เข้าปกป้องมารีจัดการ monster ไปได้แต่ว่าเจ้าชายก็บาดเจ็บที่แขนมารีก็เข้าไปรักษาให้เหมือนมารีจะมีเวทมนต์ฟื้นฟูละครับ แองจี้ก็รีบวิ่งมาดูอาการเจ้าชาย เธอก็ผลักมารีออกทำให้เจ้าชายนั้นไม่พอใจ เจ้าชายก็จูงมือมารีเดินออกไปสำรวจ dungeon ต่อไป โดยมีลูกกระจอกอีก4คนเดินตามไป แองจี้ก็ได้แต่ยืนโง่อยู่ตรงนั้น ฝั่งพระเอกก็บาดเจ็บเหมือนกันละครับ โอลิเวียก็เข้ามารักษาให้ โอลิเวียรู้สึกดีใจมากที่เธอเป็นประโยชน์กับพระเอก เธอถนัดเวทมนต์ฟื้นฟูอยู่แค่อย่างเดียว และสิ่งนี้เองทำให้เธอเป็นนักเรียนพิเศษจากสามัญชน พระเอกก็รู้สึกไม่ดีนิดหน่อยว่าโอลิเวียนั้นเป็นนางเอก ส่วนตัวเขานั้นเป็นตัวประกอบไม่ควรจะอยู่ด้วยกัน พระเอกก็ได้แต่คิดว่าทำไมเกมที่เขาเคยเล่นน่ะมันเปลี่ยนไปขนาดนี้ จบสปอยตอนที่2เปิดเรื่องมาตอนที่3กระเป๋าและหนังสือของมารีก็โดนเผาด้วยกลุ่มผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง เจ้าชายกับไอ้หัวเขียวก็เอาซากกระเป๋านั้นมาคุยกับแองจี้ เจ้าชายก็บอกไปว่าพวกผู้หญิงพวกนั้นน่ะบอกว่าเป็นคำสั่งของเธอ แองจี้ก็ตอบกลับไปว่าฉันไม่ได้สั่งนะคะทำไมไม่เชื่อกันบ้าง เจ้าชายก็บอกอีกว่าอย่ามาเข้าใกล้มารีรวมทั้งพวกฉันด้วย ตัดภาพไปนะครับพระเอกก็ได้ยินข่าวเรื่องที่เจ้าชายโกรธลูกสาวดยุคเป็นฟืนเป็นไฟจากพวกตัวประกอบ BC ละครับพระเอกก็อยากรู้เรื่องของมารีจึงไปถามโอลิเวียที่ห้องสมุดอยากรู้ว่ามารีเป็นคนแบบไหนโอลิเวียก็บอกให้ฉันเคยได้คุยกับเธอแค่ครั้งเดียวเองนะคะโอลิเวียว้าวุ่นนิดหน่อยก็ถามไปว่าคุณลีออนเองก็ชอบคนที่คล้ายๆคุณมารีเหรอคะดูพระเอกก็หน้าบอกบุญไม่รับอย่าว่าแต่ชอบเลยเกลียดสุดๆต่างหาก โอลิเวียก็ได้เล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เธอได้คุยกับมารีให้ฟัง โอลิเวียเคยเจอกับมารีที่สวน มารีนั่งอยู่คนเดียวก็ได้รู้สึกเป็นห่วง เลยเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นช่วงนี้เธอโดนแกล้งบ่อยมั้ง แต่มารีก็ตอบกลับมาว่า ฉันน่ะเกลียดผู้หญิงแบบเธอ พระเอกก็คิดในใจวิธีการพูดแบบนี้เนี่ยมันคุ้นๆนะ ระหว่างนั้นเองก็มีเสียงหนังสือหล่นชายหญิงคู่หนึ่งกำลังทำลับๆล่อๆในห้องสมุด พระเอกกับโอลิเวียก็แอบไปดู ปรากฏว่ามารีกำลังจูบไอ้หัวม่วงอยู่ โอลิเวียก็ตกใจแล้วครับพระเอกก็รีบปิดปากเธอไว้ ตัดภาพไปนะครับ หลังจากมารีเดินออกมาจากห้องสมุด มารีก็เดินไปคิดไปว่าเพราะเจ้าชายโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ พวกผู้หญิงหน้าโง่ก็เลยเลิกแกล้งฉันไป โลกนี้เนี่ยมันยอดเยี่ยมจริงๆ เจ้าชายกับไอ้หัวเขียวก็มาหามารีแล้วครับ เจ้าชายเห็นว่ามารีนั้นไม่มีคนใช้ ก็เลยจะซื้อให้มารีเพื่อให้มารีนั้นไม่ต้องเหงาอีกต่อไป มารีก็ดีใจมากที่เธอจะได้มีทาสอมนุษย์รูปหล่อมาครอบครอง ปกติไม่มีปัญญาจ่ายเพราะจนมาก มารีก็คิดในใจ ผู้หญิงน่ะสามารถพาชู้รักไปไหนมาไหนได้อย่างเปิดเผย ช่างเป็นโลกที่เหลือเชื่อจริงๆ ฉันน่ะจะสนุกกับโลกจีบหนุ่มแบบนี้ให้จนถึงหยดสุดท้ายเลย สรุปแล้วมารีก็เป็นคนที่เกิดใหม่แบบพระเอกนั่นเอง เอาแล้วไงล่ะครับพระเอกของเราได้เจอคู่ปรับเข้าให้แล้ว ตัดภาพไปละครับลูกน้องแองจี้ก็มาฟ้องแองจี้ว่าเจ้าชายน่ะซื้อทาสให้มารีทั้งที่แองจี้น่ะไม่ได้รับอนุญาตให้มีทาสแท้ๆแองจี้ก็บอกไปว่าให้ปล่อยไปซะ เจ้าชายเองก็เข้าใจว่าการมีทาสอมนุษย์น่ะหมายความว่ายังไง แสดงว่าความสัมพันธ์กับคนคนนั้นมันก็แค่นั้นเอง แองจี้ก็ขออยู่คนเดียวละเมื่ออยู่คนเดียวแล้วแองจี้ก็ทุบแจกันจนแตกเลย แองจี้โมโหมากชีวิตของเธอน่ะถูกเลี้ยงดูมาเพื่อเจ้าชายมีชีวิตอยู่เพื่อเจ้าชายคนเดียวจนตอนนี้แองจี้ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงดีตัดภาพไปนะครับพี่สาวของพระเอกก็มาหาพระเอกห้ามพระเอกไม่ให้ไปยุ่งกับลูกสาวดยุคหรือเจ้าชายพระเอกก็ตอบไปว่าไม่อยากยุ่งอยู่แล้วกังวลอะไรพี่สาวก็กลัวนะครับว่าไม่ช้าก็เร็วเจ้าชายต้องเป็นราชาถ้าโดนเกลียดขึ้นมาล่ะจบเฮแน่ตัดภาพไปแล้วครับก็ถึงงานเลี้ยงก่อนปิดเทอมหนึ่งพวกตัวประกอบ ABC ก็ประสานมือกันวางแผนว่างานเลี้ยงวันนี้ล่ะพวกเขาน่ะจะต้องหาคู่แต่งงานให้ได้เลยพร้อมแล้วลุยเลย พอลุยแล้วล่ะครับผู้หญิงคนแรกก็บอกว่าตระกูลบารอนที่มาจากนอกเมืองเหรออย่ามาเรียกฉันนะคนที่สองก็บอกว่าไปตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาของตัวเองก่อนนะยะ คนที่3ล่ะครับฉันน่ะเล็งไว้อย่างน้อยก็ต้องเป็นตระกูลไว้เขานะพวกตัวประกอบ ABC โดนสาวปฏิเสธหมดเลยแถมพวกเธอนั้นก็ยังให้ทาสอมนุษย์จัดการกระทืบพวกเขาทั้ง3คนกองกันอยู่ตรงนั้น พวกพระเอกก็เริ่มขยักขยงพวกผู้หญิงเข้าให้แล้วขณะที่พระเอกหมอบกระแตอยู่พอดีเวก็เข้ามานี่ไงเมียของมึงน่ะไปจีบสาวอื่นทำไมวะ แต่ตอนนี้ก็มีเรื่องเกิดขึ้นแล้วแองจี้มาบอกเจ้าชายว่าเห็นมารีน่ะจูงมืออยู่กับผู้ชายคนอื่นโต้เถียงกันจนทุกคนนั้นมุงดูลูกน้องเจ้าชายก็ต่างบอกว่าเรื่องแค่นี้น่ะรู้กันอยู่แล้วก็มารีน่ะเป็นผู้มีเสน่ห์นี่นาแถมไอ้หัวเขียวก็บอกว่าคนที่รักเธอที่สุดน่ะน่าจะเป็นฉันนะแต่เจ้าชายก็บอกไปว่าไม่ใช่คนที่รักมารีที่สุดน่ะคือฉันคนนี้ต่างหากสาวๆกรีดกราดกันใหญ่ปรากฏว่าทั้ง5คนนี่น่ะแชร์กันใช้ผู้หญิงคนเดียวกัน แองจี้ก็โมโหมากถอดถุงมือโยนใส่มารีแองจี้ท้าดวลกับมารีละครับถ้าเก็บถุงมือขึ้นมาก็เป็นสัญญาณว่าการรับคำท้านั่นเองเจ้าชายก็บอกมารีให้เก็บขึ้นมาพวกเจ้าชายทั้ง5คนก็พร้อมใจกันจะเป็นตัวแทนประลองให้มารีและก็ยังมีทาสมนุษย์อีกหนึ่งคนที่ชื่อว่าไข่ก็อยากจะอาสามั้งครับแต่ฝั่งแองจี้นั้นไม่มีตัวแทนสักคนเดียวใครล่ะจะกล้าสู้กับคนที่เป็นเจ้าชาย ไม่มีใครกล้าสู้กับเจ้าชายคนที่จะเป็นราชาคนต่อไปพระเอกก็คิดในใจว่าแองจี้ในเกมนั้นจะขอให้คนนอกโรงเรียนเป็นตัวแทนแต่นางเอกก็เป็นฝ่ายชนะหลังจากนั้นชีวิตก็ตกต่ำได้แต่งงานกับเจ้าของที่ดินบ้านนอกนิสัยแย่เดือรับประทานชีวิตก็ตกต่ำไปเรื่อยๆแองจี้หันมองดูกลุ่มคนอื่นๆนะครับกลุ่มคนที่เคยติดตามเธอก็ไม่มีใครกล้าเลยสักคนพระเอกก็รู้สึกหงุดหงิดมากเดินออกไปไปขอเป็นตัวแทนแองจี้ละครับเพื่อที่จะประลองกับพวกเจ้าชาย ทุกคนก็ต่างดูถูกพระเอกละครับไอ้หมอนี่มันใครวะแม้บางคนจะรู้ว่าพระเอกนั้นเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในฐานะนักผจญภัยพระเอกก็ได้ข้อมูลมาจากลูกชีออนว่ามารีนั้นเป็นคนที่กลับชาติมาเกิดใหม่เหมือนกับเขาแองจี้เองก็งงๆอยู่เหมือนกันละครับที่พระเอกนั้นออกมาเป็นตัวแทนให้แต่แล้วพระเอกก็ขอให้ทั้งสองกลุ่มนั้นตกลงเดิมพันกันฝั่งแองจี้ก็ขอให้มารีนั้นอย่าเข้าใกล้เจ้าชายอีกแองจี้บอกแบบนี้เจ้าชายก็พูดว่าอยากพากพวกเราออกจากกันขนาดนั้นเลยเหรอเท่านี้ก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอว่าใครกันแน่ที่เป็นนางแพทย์สยา บ่นซะยาวเลยพระเอกก็รำคาญมากรีบตัดบทให้มารีบอกเดิมพันมา มารีก็บอกว่าถ้าฝ่ายฉันชนะได้โปรดเลิกทำเรื่องโหดร้ายด้วยนะคะฉันคิดว่าการใช้อิทธิพลที่บ้านเพื่อให้คนอื่นทำตามคำสั่งน่ะเป็นสิ่งไม่ดีค่ะพระเอกก็รู้ว่ามารีนั้นลอกมาจากเกมล่ะแถมยังลอกมาไม่หมดอีกพระเอกก็เสนอวิธีการดวลโดยใช้สนามประลองใส่เกราะดวลกันเป็นการดวลแบบ5 ต่อ 1แต่ไม่วายที่พวก5คนนี้จะดูถูกพระเอกไอ้หัวฟ้าก็บอกไปว่าสู้กับคนอย่างนายน่ะไม่ถือว่าเป็นการดวลหรอกไอ้หัวแดงก็พูดอีกว่าเมื่อกี้นายน่ะก็เข้าไปจีบสาวแต่ก็โดนไล่ตะเพิดออกมาไม่ใช่เหรอ แล้วไอ้การจีบสาวเก่งน่ะมันเกี่ยวกับการสู้รบยังไงวะไอ้หัวแดงโต้เถียงกันไปมาละครับทั้งสองกลุ่มก็ตัดสินใจจะใส่เกราะดวลกันพอตัดสินดวลกันได้แล้วพระเอกก็ไปเอาถุงมือที่แองจี้เคยขว้างไปเอาขึ้นมาโยนใส่เจ้าชายพร้อมบอกไปว่าลืมของน่ะมาดวลกันได้แล้วเจ้าชายไปอำลาคนรักที่แสนสำคัญเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะ ดูถูกมาดูถูกกลับไม่โกงละครับตัดภาพมาที่ห้องมารีมารีก็หงุดหงิดมากแล้วครับทำแผนฉันผิดเพี้ยนไปหมดเลยใครถ้ารับใช้ของเธอก็เข้ามาเธอก็รีบแอปเหมือนเดิมละครับใครก็เอาผักมาให้นะครับเป็นอาหารเช้าแต่มารีนี่เกลียดผักมากใครก็บอกไปว่ากินกินไปเถอะเป็นเจ้านายที่น่าสมเพชจริงๆมาดีก็ปวดหัวกับไอ้ไข่นี้เหมือนกันนะครับในเกมก็ดูน่ารักดีแต่ในชีวิตจริงน่ะคือหงุดหงิดมันชิบหายมาดีก็แต่คิดตัดภาพไปห้องของพระเอกก็โดนขีดเขียนทำลายข้าวของหมดเลยลูกชิออนก็ฉายภาพให้ดูว่าไอ้คนที่ทำก็คือตัวประกอบ BC ซึ่งก็โดนบังคับจากนักเรียนคนอื่นๆนะครับเยอะเลยทีเดียวถ้าพวกเขาไม่ทำนี่ก็โดนกระทืบแน่ แล้วในโรงเรียนนี้ก็มีการเดิมพันกันการดวลระหว่างพระเอกกับเจ้าชายล่ะครับความนิยมของพระเอกนี่ต่ำเตี้ยเรี่ยเรียนนะครับทุกคนคิดว่าพระเอกจะแพ้แน่นอนแต่ก็มีส่วนลงเดิมพันข้างพระเอกนิดนึง แต่พระเอกก็ให้ลูกชิออนน่ะไปรวบรวมเหรียญทองคำขาวมา500เหรียญคงจะเดิมพันละครับตัดภาพไปพระเอกกับแองจี้ก็มาคุยกันแองจี้ขอให้พระเอกถอนตัวออกไปเธอรู้ว่าพระเอกนั้นโดนรื้อห้องแล้วแองจี้ตอนนี้ก็โดนที่บ้านตำหนิมากและอาจจะโดนตัดหางปล่อยวัดเลยทีเดียวไม่มีประโยชน์ที่พระเอกจะอยู่ข้างเธอพระเอกก็บอกไปว่าเข้าใจผิดอะไรอยู่หรือเปล่าฉันน่ะไม่อยากเข้าตระกูลดยุคหรอกนะแองจี้ก็สงสัยพระเอกทำแบบนี้ทำไมพระเอกก็บอกไปว่าฉันน่ะเหนื่อยกับการหาคู่แต่งงานแล้วล่ะเลยคิดว่าจะต่อยพวกหน้าเหม็นขี้อวดพวกนั้นให้น่วมแล้วออกจากโรงเรียนนี้ไปซะแองจี้ก็คิดว่าพระเอกนี่มันเพี้ยนสุดๆไปเลยไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานักผจญภัยน่ะคงจะเป็นแบบนี้กันหมด ตัดภาพไปถึงวันประลองแล้วครับลูกชิออนก็เตรียมชุดใหม่ให้พระเอกโอลิเวียก็เดินมาหาพระเอกลูกชิออนก็รีบหายไปแล้วครับไม่อยากให้ใครรู้ว่ามีลูกชิออนอยู่โอลิเวียก็มาให้กำลังใจพระเอกบอกว่าเธอจะคอยเชียร์พระเอกอยู่ข้างสนามพระเอกก็บอกไปว่าหรือว่าจะพนันข้างฉันไว้ถ้างั้นฉันจะทำให้เธอได้กำไรระเบิดระเบ้อไปเลยแต่โอลิเวียก็ตอบกลับมาว่าไม่พนันนะคะการพนันน่ะเป็นสิ่งไม่ดี พระเอกก็ได้แต่งงว่าแล้วใครกันวะที่พนันข้างกูนะตัดภาพไปนะครับที่สนามประลองพวกเจ้าชายทั้ง5คนก็มาพร้อมกันแล้วพร้อมหุ่นเกราะทันสมัยดูดีมีสไตล์ตามสีผมของพวกมัน สาวๆกรีดกราดพวกเจ้าชายกันยกใหญ่แต่พอพระเอกโผล่มาแล้วก็โดนโห่ทั้งสนามพระเอกก็โชว์ท่าโพสพิสดารตอบแทน แต่พระเอกก็มองเห็นว่ามีใครบางคนเดิมพันอยู่ข้างเขาสองคนก็คือเพื่อนตัวประกอบ BC นั่นเองแองจี้ก็แปลกใจมากที่ไม่เห็นหุ่นเกาะของพระเอกพระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วลูกชีออนก็ส่งหุ่นเกาะมาให้พระเอกบินลอยลงมาหุ่นเกาะตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มดูล้าสมัยซะเหลือเกินทุกคนก็หัวเราะเยาะดูถูกพระเอกพระเอกก็ยิ้มเจ้าเล่ห์เดี๋ยวก็รู้กันว่าไผเป็นไผแต่จบตอนก่อนไปสู้กันตอนหน้าแล้วกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปมาพูดคุยกันท้ายคลิปหน่อยแล้วกันนะครับผมคือก็ตามที่คาดแล้วครับมารีนั้นเป็นคนที่กลับชาติมาเกิดใหม่และก็เคยเล่นเกมจีบหนุ่มนี้อยู่เธอก็คิดจะเป็นนางเอกมันซะเองเอาเหมาพวกเจ้าชายทั้ง5คนละครับแต่ผมก็รู้สึกว่าโลกนี้เนี่ยมันผิดเพี้ยนซะเหลือเกินนะครับหญิง1ชาย5แต่ที่บ้ามากๆก็คือนักเรียนคนอื่นๆน่ะยกเว้นกลุ่มพระเอกเห็นดีเห็นงามไปด้วย ดูเหนื่อยใจซะเหลือเกินอยากจะอัดหน้าความมั่นหน้าของพวก5คนนี้จริงๆแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับตอนที่4นี้พระเอกลีออนของเรานี่จะได้ซัดหน้าพวกเจ้าชายทั้ง5คนแน่นอนจัดการให้มันบ้าหรือหายบ้าซะบ้างแต่ก็คงจะบ้าหนักกว่าเดิมนะมั้งครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับเด้อ